เราคัดเนื้องามเพื่อพิเศษเลย
เนื้อจุโดยเฉพาะ เนื้อลาบโดยเฉพาะเลยครับ
แมนเพราะว่าเราเนื้อก้อนดำเพื่อนี้นะครับ
โอ
เมื่อทันแหละ
้ จิตจัดจิตจัด นี่ครับ
อุ๊ยใส่สองตอนเลยนะ
สองตอนเลยครับพี่น้องมึงใกล้ๆครับ แจ่วเพียเน้นๆเลยเด้อครับรอบนี้บ่มีน้ำผสมครับ
ขออนุญาตจับเสือนิดนึงนี่
เคลียร์เขาเคลียร์เขา กลึบ
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมออกมายามโมงผู้เดียวครับมื้อนี้ กำลังมาฮอดหนองกุดกวางครับถ้าไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้องเสือไว้นี่แหละครับมองหน้าท่อนี่แหละครับ ท่อไหลลงหนองกุดกวางนี่แหละครับพี่น้อง เสือไว้จุดนี้ประมาณ 7-8 หลังครับจุ่มๆเดี๋ยวไว้นี่แหละ เป็นอะไรเนาะ ฮะ
ได้อยู่บ่ครับผม
กำลังเบิ่งอยู่มนเลยเป็นอะไรทื่ออยู่บ่
บ่ถืออย่างจ้าอันครับ
เอาโมงไปยามแล้วบ่
บ่มองนั้นวัดยามเนี่ยครับ
ไม่ก็ไม่ไปยามวะ
ยามแต่เลาะไป
แต่ว่าอยู่นี่มีเห็นหลังนึงวะ
อ้าวมันหนูถือบ่ครับ
มนตีน้อย100 โลครับพี่น้อง
โอ้ยสวัสดีครับผม
เพิ่นก็มายามโมงยามเบ็ดคือเดียวเบ็ดก็มีถือบ่หลาน
บ่ครับ
ห่วย
เสียบเหยื่อไว้เบิดปลาเข็งเป็นโลเหรอครับ
แต่ว่าหลังแรกมีเห็นได้นี่แต่ถ้าไปเบิ่งน้ำเดียวนี่ นี่เด้ลุงเสือไว้มองนี่ นี่จุดเสือ เดี๋ยวแยงพี่น้อง
มีห้อยถือบ่ครับ
นี่เด้เห็นแต่ห้อยมันถอดลักแม่น นี่
บ่ตกลงไปข้างล่างพุ่นบ่
จังหวะนี่แหละคือมันดึงเข้าไปในหูพุ่นบ่ในถ้ำพุ่นบ่ซั่นน่ะ
หูบ่เป็นตาเข้านะ
โอ้เฮามีใดนะเนาะมันก็มีแนวกีดขวางอยู่ ด้านมันเก่งๆลืมเปิดไฟเปิดเธอในร้าน โอ้ย พี่มน
เฮ้ย
โอ้มันคือไปแนวนี้วะ
โอ้มัน หลุดมันหลุด
มันลูดได้นี่เนาะ
พูด
พี่เด้
มันคนละหลังบ่คือสักอยู่เด้อลุงหน่อย
มีเด้ปลายมันพี่นะมองซัก
โอ้
โอ้ยลูดได้นี่เนาะมน
พูนหลังพุ่นก็ต่ำพุ่นน่ะเห็นบ่
ฮะ
หลังทัดกันพุ่นน่ะ
3-4 หลังจุ่มเดียวไว้นี่ละ
นั่นดิหลังนั่นก็งอลงงองอยู่บ่วงน่ะ
โอ้ยลูดพี่น้องเลยนี่ ถอดลักโมงไป
พลาดพลาดพลาด
ขาดเลย โอ้ยได้ห่างไว้ใหม่ละ ครับทางนี้กับผ่านหำเพิ่นครับ
ครับสวัสดีครับ
มายามน้ำเดียวมาลุ้นน้ำเดียวเด้อครับพี่น้อง ครับห่างไว้ใหม่หันกันแล้วครับ ไว้ทะลุนมืออื่นครับสองหลังเลยครับต่ำไปฮอดปุ๊บแก่ไปฮอดหลังนั่นแหละครับพี่น้อง ลูด ว่าคือลูดสิเนาะ ต่ำจนลักถอนครับ โอ้ยไปทางเลยเนาะ แต่ว่าพ่อน้อยสงสัยย่านหมาคาบไปครับมันมีห้อยหมาสองตัวนี่ หลังฝนตกเพราะว่าฝนตกครับเมื่อคืน นี่ครับห้อยหมามุนๆอยู่แถวนี้ สงสัยคาบไปแล้วอยู่สนะพี่น้อง
อืมค่ะพ่อ
สวัสดีครับวังอยู่ทงหันสวัสดีป้าเป้าครับพี่น้อง
<chuckles> ได้เพนเหลอ
ไป ยามโมงมีได้เพนเลยครับพี่น้องนี่เด้ กายขึ้นมาสวนยางประจิตผัดเห็นเฮ็ดไข่ 3-4 ดอกกันได้มีไทยให้เบิ่งแล้วน้อยๆเดียวนึงสิเนาะ
เอาคืองามแท้พ่อ เอ้ยดอกงามนะ
ดอกงามอยู่เด้ครับพี่น้อง
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้เราซอยจุละครับคือ
<laughs> จูเห็ดไข่
หาไปยามโมงก็มีได้ครับเห็นถือหลังนึงบัดเห็นห้อยหมาคาบไปมีห้อยหมาใหม่ๆได้รู้หลังฝนตก
อ้าว
หญ้ามุนอุยปุยมองมาถือแต่ว่าหลังนึงน่ะหลุด
เออเอาทำบุญ เออ
เดี๋ยวกันเด้อ
ให้หมากินซะ
เดี๋ยวพอปลดอุปกรณ์ออกก่อน
มื้อนี้ทรายกำลังดูแลต้นไม้จ้ะ ฝนตกรินริน
ลูกสาวก็กำลังทำความสะอาดอันดอกไม้ครับ
สวัสดีค่ะ <laughs> มันเป็นคืนมันจ้ะมื้อนี้ <chuckles>
โอ้เสียหญ้าเปลี่ยนไม่ลายดีแนวนี้เนี่ยแม่ลูกมันยังเป็นตะเบิง
<chuckles>
<laughs> ดูนะ อันนี้ก็ดอกไม้ครับ มันก็ห้องว่าต้นไม้คือดอกไม้ก็ดูจัดอยู่
ไม้ประดับไม้ประดับ
โอ้เป็นไม้ประดับเนาะ
ไม้มงคลไม้ร่ำไม้รวย <laughs>
นี่แหละลูกสาวกำลังดูแลทำความสะอาดครับการเรามีทำความสะอาดก็มีเป็นตะเบิงได้ครับก็คืออยู่ดงอยู่ป่านี่ คันทำความสะอาดเนาะก็ดีครับสะอาดดีเอาไข่เค็มก็จะเฮากล้องบอกโอ้
สวัสดีครับผมตั้มลูกเขยพ่อน้อยซอยเดิมครับผมสวัสดียามเช้านะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ เราได้กินอันนี้แหละครับไปยามโมงก็มีได้เฮ็ดมา 3-4 ดอก
โกแท้
พอดีไปตลาดกันดึกๆกับยายปางเมื่อเช้านี่
อืม
ก็ได้เนื้อได้กบมาแน่ครับมีท่านได้กิน
เนื้องามแต่ครับรอบนี้ไหมครับ
วันนี้ต้องกินเนื้อสักลูก
อู้เด้งๆ
ซอยจุแซ่บๆแต่ว่าละ
พ่อติดมันให้ใช้อย่างอยู่
เดี๋ยวพอละลือคือโอ้
อัน เนื้อ
มีแน่อยู่แล้วเพิ่น
ตอนนี้กิโลละจักบาทนี่ครับพ่อครับ
320บ่ลูก
320 โอ้ขึ้นอยู่เด้เนาะครับนี่ราคานี่
320แต่ว่า ลิ้น300 ประมาณ
ลิ้น 300
มามาเดี๋ยวทรายสิไปอุ้ม
นะเดี๋ยวพอละ
นี่ครับอันดับแรกต้อง
เบิดนี้แหละครับเฮ้มันก็ได้
อุ๊เพียบ
อ๋อสิบ่ขม
มีขมพอดี
นี่ละ ขมมันก็มีลิมิตของมันอยู่ครับมันใส่หลายเท่าใดมันก็สิขมส่ำนั้นล่ะครับ
วะ พี่โต๊ะ
ผมพอแซ่บๆนี่ละพี่น้อง
5 ข้อเต็มๆเลยครับรอบนี้
พี่โต๊ะ
เออเพิ่นคือให้มาหลายแต่ครับ
ฮะ
เจ้าประจำ
เพิ่นจัดเธอพิเศษเด้
ไอ้ร้านเจ้น่ะบ่ครับพ่อ
<chuckles>
แม่นเจ๊ยันแลนเฮาล่ะ
อ๋อร้านเจ้อะ เอ้ยเพียงามๆครับผม
เป็นงามๆขมๆนี่นะครับพี่น้อง
เอาอันนั้นมันต้มนำ
เอาอันเลยลูก
ใส่มันล่ะ
โอ้ใส่มันได้ตัวโอ้แต่ว่าเข้าละย่างเอาย่างเด้อแซ่บใส่มันอีหลีเด้
อืม
พอละทาเกลือย่างมาแกม
ข ม
โอ้ต้มกับอันย่างมันมีต่างเดี๋ยวได้จ้ะ ขมแซ่บไปเดี๋ยวละ
อันปีนคือหนังเขาอ่ะจ่อยเดี๋ยวเนาะ
ย่างแซ่บๆเบิ่ง เอา
ใช่ เก็บ
แล้วเราบ่ใหญ่เอ้ย
คนหัวขาบาดอีผัวพาเราหลบพาลม
โอ้เนี่ยเสื้อยาเด้อเท่ามื้อเช้านี่มื้นครับมามื้นมื้อนี้แล้วทางกันปะเละเปะปะก่อนละเฮา
<laughs>
อีแม่เว้าสู่ฟังว่า
บ้านพ่อน้อยนี่ล่ะ
อา
รถล้มอีแม่ล้มลงอีพ่อถามว่า
เมื่อวานก็
ซี้นถูกขี้ดินบ่ล่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็มีถือ
<laughs>
หัวถ้ามันถือพ่อน้อยก็ว่าละจัดคอนกรีตเข้ามาให้มันถึงเลยมีระยะเทศบาลเพิ่นเนาะคันมันผมถือ
<chuckles>
ระยะทาง200เมตร
นี่อยู่
ไปล้มอยู่แถวใดครับพ่อ
จัดเสื้อ
นี่ไกลๆเรือน
นี่เด้มองกันเฮาถมหินนี่แหละ
อ๋อ <chuckles>
มันอันนั้นอันลี่อันหลานหลงแน่หลานหลงบัดอยู่กลางพอกะลี่เฮือหลาน
อ๋อ อ๋อ
วันนี้บัดจะหึ้นมันก็เจิดตัวมัน
เจอ
พอกะแล่นค่อยๆได้วาง10นี่ละ
โอ้
มีพ่อสาวแล้วพ่อเกียร์สองต๊อดๆๆมาแล้วเปลื้นเลยบัดนี้มันก็ยังมีอยู่แล้วเนาะ
<chuckles>
มันมือเฮากำคันเร่งไว้มันก็บิดเองเนี่ยมันก็หมุนติ้วเลยแม่ฟางเราก็เลย
อ๋อ <chuckles>
อยู่ทางท้ายก็เลย
เออ
เลาว่าเจ้าบ่เอาเลา
สะบัด
เจ็บไปเล็กน้อย
ห่วงแต่ซี้น
นี่ละก็ตอนนั้นก็
<chuckles>
สาวเอาเราอยู่ แต่มาฮอดเทือนแล้วก็เว้าเหยาะเราห้อยซีนโง่เฮามีถือขี้ตมบ่เท่าเอาเสื้อตะแกรงหน้ารถปัดมีตกจบเจอแต่ว่าหวายกับเฮ็ด ตกเสื้อขี้ดินแล้วมาล้างเอา
ออกยอก
<laughs> ซื้อหวายมานำครับซื้อกบมานำว่าละ เอาหวายมาอ้อมกินซะเนาะ
ป๊าดรอบนี้บ่ต้องเอาน้ำผสมเลยครับพี่น้อง เน้นๆอีหลีครับ
อู้หลายแรง
นี่
อู้
อ่ะอันนี้เอาไว้ย่างครับพี่น้อง
เสียบไม้นะ
ว่าอยู่แถวอันสีสงครามเพิ่นขอดเป็นขอดเป็นขอดแล้วไปต้มเพิ่นว่าเปาะ บาดนี้มันสด เป็นขอดเป็นขอดโอ้ขมแซ่บสุดยอดเลย
อู้ ใส่หูแล้วร้านนั้น6 4เอี่ยวอยู่หลัง
<coughs>
อันนี้คือออกแล้ว
มอ เขาเจ้าเขียนป้ายว่าต้มอึ่งเปาะตลอดปีตลอด
ครับ
นี่ละ
ชาติมันต้องหมายถึงอันนี้แน่ๆเลย
อันนี้ละ
ใส่นึกว่าเพิ่นขายต้มอึ่ง
สุดยอดเลยเด้
ต้มอึ่งเปาะ
เดี๋ยววางไว้นี่ก่อนในย่างเออไปอุไป
ใส่ไปอึ่ง
เพียงงามไส้รอบนี้
มา
งามบ่ไส้นี่คือว่างามบ่ครับ
ก็สิงามตั่วรึจั่งใด
งามคือคนอูบ่ครับ
ประมาณนั้นล่ะจ้ะ
ดื้อ <laughs> อ่ะ เอาเพียไปเทใส่ถ้วยแล้วก็รอให้เย็นก่อนครับผมจั่งปรุงแจ่วครับ บัดนี้สิให้น้องไส้ซอย
จุ
ผักครับผม
ซอยตับ จุตับ
<laughs> โอ้โหมีดก็เตมัน ผักซี่หอมครับ เอาซอยใหญ่ปานนี้บ่ครับไส้
เด้อนะ ยามมันถูกแจ่วมันยังบ่มุ่นแหมจ้ะ
อันนี้เพียก็เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนครับจั่งปรุงครับ
ต้นหอมนะจ๊ะ
บ้านตำเอิ้นว่าหอมบัวครับผม
เสื้อบีจากถุงก่อนเด้อครับอันนี้เป็นดีสำเร็จแล้วครับพี่น้อง
เมื่อกี้ลืมเอาบีลงไปอูน้ำหอมครับ
มีเป็นเพออันนี้มันเป็นบีน้องพรลูกเขา
ครับ
อันเอสสำเร็จมาแล้ว น่าจะเอสซุกผ่านซุกมาแล้ว
บีฝาเขียวคือกันคือจังกวดนี่แหละครับ
คือตัวนี้เลย
คักๆเอาผมคักๆ
บีฝาเขียวครับ
<laughs> เพราะว่า เห็นนั่นแฟนเราอันเทบีเสื้อถุงจักจักจักอยู่ไว้ถ้าแถมให้ลูกค้า
อ๋อครับ
ตอนนี้มีนี่ซื้อหรอกคนแถม
ครับ
เอาปรุงเลยได้ลูกแก้ว หามองส่วนที่เป็นไข ไอ้มันจักหน่อยก่อนครับ ลูกสาวย่าง เพราะลูกสาวมีกินดิบนำนะ
กินบ่ได้อีหลีพ่อ กินบ่เป็น
บ่ คันได้กินบัดละติดใจเด้เนาะ
แม่น มันสิยาก
แต่ว่ามีค่อยได้มันเพราะว่าเราคัดเนื้องามเพื่อพิเศษเลยเพราะกำลังสิวๆเอาซะนี้นะ
เนื้อจุโดยเฉพาะเนื้อลาบโดยเฉพาะเลยครับ
แม่น เพราะว่าเราเนื้อก้อนดำเพื่อนี้ได้อครับ
พ่อเฮ็ดตอนใหญ่ๆเลยเด้อ
ก้อนดำ ก้อนดำนี่คือตรงไหนของงัวครับพ่อ
ไอเนื้อขาลูก
เนื้อขาโต้ยมันเลยไหมครับ
นี่ๆๆก่อน
มันจะเป็น
กล้ามเนื้อขา
กล้ามเนื้อขา
อ๋อกล้ามเนื้อที่มันใส่กำลังหลาย
คือ มันก็ก้อนแดงแหละครับแต่ว่ามันเป็นภาษาทางผู้ไทยเพิ่นฮ้องเนื้อก้อนดำแดงจนซ้ำจนดำ
ๆครับ มันแดงจนดำ
<laughs> ออกสีดำๆจังหน่อย
ครับ
นี่แพ้ให้ลูกสาวย่างก่อนครับ ย่างหมดเลยครับตอนนี้
เอามาก่อน
ย่างแซ่บๆเรามาจุเจียวเพ่ขมๆเนาะ
มักเนื้อครับผม
ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็พอจ้ะ เอาพอหอมๆ
มื้อนี้แบบ บ่ต้องตำกระเทียมบ่ต้องตำหยังครับแบบบ้านๆเลยครับ
<laughs> ฟ้าวจ้ะหิว
แม่นครับใส่ซอสหอย ซีอิ๊วขาวเกลือ <coughs> ผงชูรสนำบ่สาย
บ่จ้ะ
เอาแต่เกลืออย่างเดียวเนาะ
พอละ
เอาส่ำนี้บ่ครับชาย
พอละจ้ะ
โอ้โฮ
เดี๋ยวจั่งสิมาเฮ็ดแจ่วให้พ่อ
เอ็ดแจ่วกันลูก ก็เลย จุแซ่บๆสู่พี่น้องกินนะ
ยามมัน
ติดใจฝีมือซายเดะค่ะ
ซอยแล้ว
เอาเผ็ดๆได้บ่
ก็เผ็ดจักหน่อยแหละลูกส่ำนั้นละพอดีเลยนะ
โอ
หมดทันละ
้ จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด
นั่นละ
ขาดบ่ได้ครับ
เอาละใส่ลงไปเลย
ข้าวคั่วหอมๆ
ถ้าประกาศหินเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ผงชูรสหอมๆ
นี่ <laughs> ผงชูรสนัวๆครับ นี่
<laughs> น้ำปลาใส่หลายจักหน่อยเด้อจ้ะตัดขม
ดีมันหลายครับ
ซิมมันก่อนเนี่ยมันเค็ม
เพียมันหลาย
เอาเพิ่มพอดีนัวแล้ว นัวเจียวแล้วแล้วมันก็ได้จุลองเบิ่งกันแล้ว
อืมสีแดงยังมันออกมาซ้าย
หือ ชิมก่อน
<laughs> โอ้ฟังทางนี้พ่อน้อยจัดมาแล้วครับตับครับ
โอ้ตับงามขนาดพี่น้อง
พอจัดเลยนะครับตับนี่ผมบ่กล้าสุกปานใดครับผมบ่กล้าดิบปานใดครับตับ
แม่นบ่ลูก
<laughs> แม่นครับแต่ว่าคันเนื้อเนาะ
บักมี่ก็กินดิ
<laughs>
หมอนี่เอาดีอยู่เด้
พ่อเอาชิมเบิ่งกันนะ
เทศครับผม
เอาใส่ผักให้ก็ได้
เอา เสื้อผักหอมก่อนลูกเสื้อลงไปเลยบัด มันน่าจะแซ่บแล้ว พอเบิ่งตอนปรุงพอเบิ่งคิดว่าพอดีแล้ว
แจ่วเพียเน้นๆเลยครับรอบนี้
ฮะ
โอ้โหเหนียวอุ่ยตุ๋ยไม่แต่เพียครับพี่น้องว่ามีน้ำผสม ย่างเด็ดครับ
เฮ้ย
โอ้
ซิมเบิ่งกันนะครับพี่น้อง
นี่ครับ ค่อยน้อยขี้ต้มครับผม
โอ้โหเตือนที่ตัวไม่ดีก็ลูก
แม่นครับพ่อ ลุ้นกันครับ น้ำปลาอีกเที่ยแต่ว่า
เพิ่มเจียวจักหน่อยหนึงลูก
เจียวหัวพริกครับผม ความขมความเข้มในการหรือเปล่าครับพ่อ
ขมพอดี เอาได้การเลย
เข้มเด้
เรียบร้อย
เข้มพอดีแล้วได้ลูกได้แล้ว
เอา เป๊ะ
ขาดเผ็ดนิดเดียว ฮะมาเด้อครับพี่น้องบัดนี้
เอา เอาไหม
คิดใหม่ก่อนเนาะ
อืมเอ็ดแล้วต้องซิม
อันนี้ว่าแม่นจุตับได้ครับพี่น้องนี่คือสดตับครับผม
สดครับ มันจับยากเด้ครับมันแหลวมันต้องเอา
มันเจียวมันเหี่ยตัวครับแบบสดนี่มันจะแบบ
ชอบกินแบบนี้แล้วใช่ว่าเป็นตา
ได้เต็มน้ำเต็ม
นี่
แซ่บ
ลำครับ
เครื่องปรุงมาละถึงครับเพราะว่า
พ่อบ่ขมจ้ะ
คันเฮาคุยมันก็ติดอยู่ทางภายนอกน้อยเดียวอันนี้ให้ได้เพได้เจียวติดแค่น้ำเดียวหล่นหลายๆ
ซาซิมิ
เสียงหย่ำเสียง
สุดยอดพี่น้องว่ะ
จิ กิน
ได้การลงโตเลย แซ่บแซ่บ
อันนี้จะเป็นเนื้อที่ซอยจุแล้วครับนี่ครับ
สวยเนื้อให้ลูกเคยจุกันได้บัดนี้
เนื้องามๆอุ้ยเนื้อดำเนื้อก้อนดำนี่ครับ
ก้อนดำ
พ่อแม่พี่น้องสังเกตอยู่
เนาะแบบบางใหญ่จังหน่อยเนาะลูกเนาะ
ตัว ครับผม
มันยังคุยถนัดเราจะได้จับสบาย มีเอ็นคิดแน่เล็กน้อยครับมันคือกินซีนโง่
ขอทดสอบตรงนี้ด้วยครับบาดนี้ครับ
เอาแม่ลูกบัด
บอด
เนื้องามๆ
ไปตามมาตั้งถือให้
นี่ครับ บ่เป็นหยังครับ
เอาเห็นหน้าตาเวลากินจ้ะ
อ๋อได้ครับเอามาถือกล้องดำนะครับมัน เดี๋ยวออกกล้องนะครับอันนี้
สิบมันก็น่ามันแม่นผักกาดหินอีหลีอยู่บ่ คือต้นงามคือมีเป็นแต่หิน
คือขมแซ่บเลยเหรอครับ
ตำคือบ่สดคือพ่อบ่
หินพอดีแซ่บ
นี่ครับ
อุ้ยใส่สองตอนเลยนะ
สองตอนเลยครับพี่น้องมึงใกล้ๆครับ แจ่วเพียเน้นๆเลยเด้อครับรอบนี้บ่มีน้ำผสมครับ
อัน
จุดตัวจะตาย
<coughs> มาเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับมากินซอยจุ๊นำพ่อน้อยได้อครับ กับลูกเขยนี่ กำลังจุอยู่นี่
อันนี้พอกินอันใด
อันเนื้อได้ครับบัดนี้มีแม่นตับเนื้อมันจับง่ายอยู่ คุยสีใหญ่ๆจังหน่อยกันเด้อพี่น้อง
เกือบเอาผักเข้าไปเนาะ
เริ่มแซ่บพอดอก
โอ้
ผักกาดหินครับพี่น้อง
คือดีครับ
แซ่บบ่อ้ายต้อม
แซ่บครับขมแบบได้ใจต่ำเลยครับ
ว่าใส่ให้พ่อกับ หมดครอบครัวกินยาฆ่าพยาธิไปแล้วเด้อจ้ะ หว่างใดใดนี่ล่ะ <chuckles> ทุก6 เดือน <chuckles>
30 กีบครับ
ชื่อ อุ๊ยแบบเขายังบ่ฟอกสี
โอ้ย
บ่แม่นอันนี้แบบที่เราซื้อมากินขาวขาวน่ะมันเขาจะฟอกสีก่อน
โอ้ติ คันอีสานบ้านเฮามันก็ไม่ค่อยได้ฟอกแล้วลูกอันนี้มัน
ตอนนี้แดงๆครับดำๆเลย
แต่นี่ก็มียาคูเดียว
แต่ทรายสงสัยว่า เพิ่นเอา30กีบมาแต่ไสคือได้มีขายแบบหลายแท้หั้นแหม
บางหม่องเพิ่นก็บ่กินอยู่ครับ
พุ่นเด้ เทศภาคกลางเพิ่นก็มีค่อยกินเด้
เป็นงัวพันธุ์นั่นแม่นบ่
นี่ละงัวนี่ละลูกพ่อไปเห็นอยู่เมืองกาญจนบุรี
มันหลายคักอีหลีเดะ
ว่าเครื่องในเพิ่นแทบจะเอาเฮอซื่อๆตอนพ่อไปเฮ็ดอัน
อืม
เขาห้องเพิ่นเลยก็อัศจรรย์บ่อยู่อำเภอพนมทวน
อัฒจันทร์
อ๋ออัฒจันทร์
บ่ที่อยู่สนาม
เป็นโดม
จ้ะอาอัฒจันทร์
กีฬาไหม นั่นละพ่อไปสร้างอยู่อำเภอพนมทวนนะแต่ก่อนเป็นเด็กก่อสร้างเด้ครับแต่ยัง
อืม
เฮ็ดทุกอาชีพ <laughs>
ครับ พอน้อยไปได้หลายอย่างอยู่เด้ต่อไปได้มาอยู่ บ้านอยู่เฮือนอยู่ทงอยู่ท่าหาอยู่หากินอยู่บ้านก็ได้ครับ
นี่ครับ
ไปหาเก็บมาต้องแรงอยู่แถวอำเภอพนมทวนแล้ว ข้างสนามกีฬาได้มาต้องแรงพร้อม
อุ๊ยอิหยังเกาะ30กีบพันตับแหมพ่อ
แซ่บแล้วลูก
ว่าเขาเจ้าว่ามันแซ่บพ่อลองเบิ่ง
อันนี้
แม่น
30
เขา
บ่ลูก
กีบพันเนื้อครับ
เจ้าเอา 30กีบอะพันตับ
โอ้มันมีคำใหญ่โพดบ่
ก็
เอาเด้อ
เห็นเขาเจ้าเฮ็ด
อืม
เห็นบ่าวท้าวเพิ่นกินเพิ่นว่ามันแซ่บ
โอ้ยแล้วคือบ่าวเท้าจังหน่อยเด้อขออนุญาตเด้อบ่าวเท้าครับ
หมากมะระพ่อทรายก็บ่ได้ซื้อให้
พ่อน้อยขอเรียนแบบจังหน่อยเด้อ คุกเข่าเดี๋ยวก่อนลงๆให้มันเฮากี่เพดีๆก่อนเนาะ
โอ้โห
เข้าฮ้อนๆมาดูลูกเฮาบัดนี้
สุดอีหลี
หือเออเพิ่นไอ้ตำไปเอาติ๊บข้าวมาให้พ่อแหม
ครับ
เอาฮ้อนๆมากินกับหัวมันล้นโบงบ่นี่พี่น้อง
อืมบ่เห็นบ่ดอกเคลียร์เขาเคลียร์เขา
ขออนุญาตจับเสือนิดนึงนี่
กรึบ กรึบ แม่นอีหลีบ่พ่อแม่นคือเพิ่นว่าบ่
อ๋อ
แม่นอีหลีลูกเอ้ย
นี่ครับ ลูกข้าวเหนียวครับผม โอ้นี่จงไว้ถ่านมีจะคำนะครับเนี่ย
ผู้ชายน้ำลายไหลนำ <laughs>
จำเจียวเพ่ตื่นอยู่นะ
แต่ว่าทรายกินบ่เป็นดอก พ่อเอิ้นพ่อรุนกับบ่าวปุ้ยเอิ้นพ่อเซียงแหน่พ่อเซียงถ้าจอบแต่พ่อกินซอยจุ๊
ก่อนเด้อกินคำเข้าก่อน
มาเด้อบ่เสียงทีมงานอีสานบ่น้อยสุผู้สุคนครับ
<laughs> เออทรายว่าสิ ปีใหม่ทรายพาพ่อไปอีสานบักน้อยเอาเนื้อไปนำ <laughs>
โอ้มาเด้อพ่อรุ่นแม่ตู้ทีมงานอีสานบ้านดงน้อยทุกคนล่ะครับ ถึงปุ้ยจุพัก พอเสียงแม่ม่วนมาเด้อกินข้าวน้ำ พ่อน้อยเด้อนี่
หลวงพ่อใหญ่ยังเบิ่งพ่อเลย <laughs>
พ่
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เพิ่นก็เบิ่งครับ
<laughs> เออนั่นล่ะ
ครับ ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆ
บ้านลุงน้อยเพิ่นรู้จักพ่อหมดบ้านเลยเดะ
พ่อน้อยซอยเดิม
เออ
ถึงสดถึงคุยพี่น้องเอ้ยเอาผู้แนวนะ
ตอนทรายไปงานตอนนั้นเพิ่นก็ โอ๊ย ลูกสาวพ่อใหญ่น้อยซอยเดิม
ซื้อเอา50 บาทครับมื้อเช้านี่ได้มีหลายเด้
กรอบอร่อยมากจ้า
มันตัวใหญ่ มาเด้อพี่น้องมากินตั๊กแตนบัดนี้
อ้าว พ่อสิจุตั๊กแตน
มีละมีได้เอาไปจุเก๊ดอก <laughs> กินเลย
ไอ้มน <chuckles> ไอ้มนมาเด้อไอ้มน บ่ได้
โอ้
มีแต่แนวแซ่บๆครับพี่น้อง
แซ่บ
เอาซอยอีก
เอาซอยเลยลูก
แบ่งเป็นเพิ่นเลย
ซอยแบบอิหยังเกาะ 4 คูณ 4
คันได้ห่างแล้วมันยังมีอยู่เด้อครับพี่น้อง
เออ ทรายว่าซดเอาจั่งซี้มันเป็นตาแซ่บกว่าจุ
แม่นลูกมันก็โนมันได้น้ำโนเฮาเดียวเด้ น้ำขี้เพน้ำแจ่วน้ำพริกน้ำเกลือเฮานี่ละ
โอ้ใหญ่ปวดหัวครับ
ขอกินตั๊กแตนด้วยนะ
เนื้องามไม่ดีได้ลูก พ่อเรามีอิ่มก่อนมั้ง
กินเลย พ่ออยากย่างนำทรายติ
จะมีละ คันได้กิน ซอยจุแล้วมันมี กระดอดอยางคันมีแต่ยางน่ะก็แซ่บดีแบบนึง เดี๋ยวเมื่อนานอย่างยางลิ้นพ่อซื้อลิ้นมาไว้นำอยู่เด้
อ๋อ สิได้เพี้ยใส่มาเฮ็ดแจ่ว
แบ่งไปแล้ว
ครับ
<laughs>
เราจัดเธอพิเศษได้เสา
โอ้
โอ๊ย
ขาประจำ
เพิ่นวางแผนดีเว้ย
ขาประจำเหรอวะ โอ้ลืมบอกว่าละมีให้เราเลิศเธอผมลืมบอกไม่ทัน
อืมมื้อหน้าอย่าเอามา
เขาบ่ค่อยได้ใส่เลือดครับ
แต่พอน้อยก็กินได้อยู่ ลูกมันมีค่อยถนัดกระดอเสือเลือดดิบ ก็เลยมีเสือครับ
ถ้าคันลาบเลือดแล้วเอามาคั่วแซ่บอยู่
ตับหวาน
แม่มาจุอะ
อาบน้ำหือกันแล้วมาใจปังมาเด้อ กินก้อนนะเด้อ
น้องเห็นทรายพาไปซื้อพิซซา ถ้าเรากินพิซซ่า
เขาขายอยู่สิเลยล่ะลูก
โลตัส
เอาจังสั่นเด้อ
มาแม่เฒ่า มานั่งลงนี่กินตั๊กแตนนี่เจ้า
เอาแก้วเดินมาให้พ่อจำนะตาแก้วอยู่ไหน
โอ้
เกี่ยวอะไร
เออเอาที่เข้ามาอีกนะลูก น้องเมฆน้องปุ๋ยแต่งตัวมีหันแล้วพี่น้อง
โอ้ยไม่ยากหรอก
ไข่เค็มหยุดบ่ได้เชิญ
นั่ <laughs> งลงหันละ
รอก่อน
ไปแม่
เดี๋ยวได้กินรอบหลัง
ไป
เมื่อคืนเอาดูหมูเพิ่นมดพอเครื่องหมู
แนะนำคุณ
ไข่เค็มรอก่อน
มาเถามากินตั๊กแตนบัดน
โอ้กินคือผักเหรอ
โอ้นั่งตั้งถูกเลย
เอามันนั่งบ่ได้เด้อค่ะ
เอาไปให้แล้ว
มารีบเข้ามาพี่ไหมเท้า
เอามาเลี้ยงสไลด์ไว้ได้เลย
มาทางนี้ก็ได้
ก็เอาไปนะแม่เนื้อนะเนาะ ไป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 
จำยับไปเป็นจัง
ไป
ถ้ากินนี่อย่าง
ยำตั๊กแตนหย่อนๆมักอยู่
เอาก็ว่าย่าง
เป็นมักอยู่
ยำตะกัน เอาเกี๊ยวมาเป็นยังไง เออบ่เอาใส่
แม่โฆษณาปลาแดกบองใส่นะ ปลาร้าบองกระถินน้อยจ้ะ
สุกแล้วพี่น้อง
แซ่บอยู่ได้พอกินเมื่อวานมัดถ้วยน้อยหนึ่งเอารสมีมันเต็มถ้วยแต่ว่าครับ
เออไม่เอาใส่
แซ่บมีมันบ่พอ
แซ่บ
แซ่บ นัวดี
เฮ้ยเฮ็ดขาย หันไส้มัน
เอาไปจะบ่ได้กินเลย
กินข้าวข้างเตาไฟจ้ะได้บรรยากาศมากๆ
นะตัวดีคือเก่าแล้วครับพี่น้อง รู้สึกความสนุกพอเดียว
เอาพอ ส่งถ่ายจะคำใหญ่ๆกันนะ
ทำหน่อยๆคือเห็ดความหลงแบบว่า
ง่ายๆห้อยมีหลงแล้วเท่ากันพอดี
กรึบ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 
แม่
อือหือ
ผักเขาบอกมากลับใจ
อือหือเขาเจ้ากลับจนเบิดละ
เอาเพิ่ม
เดี๋ยวพี่น้องมากินน้ำเด้มันแซ่บดี ได้โอกาสมาเด้อครับ พ่อน้อยซอยเดิม
มื้อนี้มัน ฝนตกดินบ่ใจเขาเลยกินน้ำนี่
แม่
บ้านก็อยู่บ้านคำกั้งนี่แหละครับพี่น้อง
ใส่ก็สิย่างเนื้อใส่ก็สิจี้ข้าว
ตำบลเล่าใหญ่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เส้นทางสมเด็จมุกดาหารครับผมอยู่ระหว่างบัวขาวกับห้วยเพิงครับ
ง่าย GPS
มีอ้ายหนึ่งเลาว่าเลาอยู่อั่น บ้านบุงค้า เลาว่าเดี๋ยวเลาสิมากินซอยจุ๊นำ พ้อจากบ้านบุงค้าบ่
โอ้ยก็หมดจักแล้ว
ต้องบุญ
ทางเราสิไปร้อยเอ็ดอะ
ออกบัวขาวไปประมาณ4
อ๋อ
โล 5 โลนี่นะ
อืม
ครับ อาจารย์เติมเสริมแรง
เขาก็อยู่บ้านบุง
พ่อก็เคยไปเป็นรุ่นน้องเราอยู่บ้านบุงค้าแหละเพื่อนหลังแรก
อืม
เอาเด้อ
ก่อนละเฮาหมู่บ้านอยู่ซ้ายมือ
ไปเนี่ยเติม
มาเด้อครับอาจารย์เติมเสริมแรง
บ้านไหนเฮ็ดมาอยู่บ่
เป็นลูกน้องเฮ็ดหยังครับบ่
ได้ก็
เป็นลูกน้องเฮ็ดอิหยังครับ
พ่อไป
ขายไหม
ขายไม้มอบที่แรกไม้ถู
อ๋อ
ฮะ
พื้นนี่
ไอ้เฮ็ดมาอยู่บ่วัน
อาจารย์เติมเสริมแรง
มาสสไอ้กำนันฮิตเพิ่นก็มาเด้
แน่สวัสดีกันบ่ล่ะ
สสประเสริฐบุญเรื่องห้อยกับวัดดีตัวเนาะเราแห่งย่างเข้ามาจุ
เนาะ เอิ้นคุณป้าวิริยะประกันภัยแนวนั้น
โอ้ <laughs> มาเด้อ
โอ้คุณเจ
<laughs>
คุณเลี่ยมเพชรเนาะซื้อเรา
เยี่ยมเฮ็ด
ห้อยเรากินซอยจุเป็นมาเด้อครับย่างก็มีเด้
ไอ้เฮ็ดไปหาไอ้เฮ็ดอยู่หั่นบ่
เมื่อวานเอาบุญกฐินข้อเดียวครับพี่น้อง เราก็ย่างเข้ามาเราค่อยนั่งอยู่พอดี ก็จะเนี่ยยกมือวัดดีเรา ก็มาหาพี่น้องหลายคนเนาะก็เลย
อืม
มีได้ทักทายเดี๋ยวหลายแต่แค่ยิ้มเพื่อเดียวครับ
ขอตั๊กแตนตอนนั้น ขอบคุณค่ะ
มาฝากพ่อแม่พี่น้องกันได้บ้าง
<chuckles>
ฝากพี่น้อง
อ๋อ ลงหาน
ลงหาได้แล้วพี่น้อง
โอ้กาแซ่บอยู่ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกมองทุกบอนเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้ครับผมพ่อน้อยซอยเดิมทั้งลูกสาวลูกเขยครับทั้งแม่ปางแต่ว่าลูกชายครับ ลูกสาวอีกคนนึง อันแต่งตัวเพียนแล้วครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องจำถือให้ใช้ขอบคุณค่ะแหน่
เอา
โอ้
อยากออกกล้องนำหมู่เนาะ
<laughs>
ก็เป็นนางไก่ประเดก
โอ้ยังกินต่ออยู่เด้อครับมีทันที่อิ่ม
ขอบคุณค่ะ